สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะถือเป็นคลิปพิเศษเราจะมาพูดถึงข่าวใหญ่ของแต่ละลัคนาราศีที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยเฉพาะตั้งแต่ช่วงกลางเดือนสิงหาคมเป็นต้นไปนะคะข่าวใหญ่หรือว่าความโชคดีใหญ่ในเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของแต่ละลัคนาราศีนั้นล้วนแล้วแต่จะได้รับอิทธิพลมาจากดาวใหญ่ถึงสี่ดวงด้วยกันค่ะประกอบไปด้วยดาวพระอาทิตย์ดาวพระอังคารดาวพระศุกร์และดาวพระเกตุที่โคจรมาเอื้อประโยชน์ให้กับแต่ละลัคนาราศีเรามาเช็คกันได้ในคลิปวิดีโอนี้ค่ะว่าข่าวใหญ่หรือว่าโชคใหญ่ของแต่ละลัคนาราศีนั้นจะมีด้านใดบ้าง คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีเมษค่ะ ดวงชะตาของชาวเมษนั้นได้รับอิทธิพลดีๆจากดาวพระพฤหัสที่สถิตอยู่ที่ราศีพฤษภจะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีเมษมีความโชคดีได้โชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโต มีเกณฑ์ที่จะได้เงินได้ทองโดยเฉพาะความโชคดีตั้งแต่ช่วงกลางเดือนสิงหาคมเป็นต้นไปนะคะ จากการโคจรของดวงดาวหลายดวงจะทำให้ชาวลัคนาราศีเมษได้ยกระดับชีวิตของตัวคุณเองค่ะมีความโดดเด่นอย่างผิดหูผิดตาซึ่งอิทธิพลของดวงดาวที่สมัยได้พูดถึงก่อนหน้านี้นะคะก็จะเอื้อประโยชน์ดีๆให้กับชาวลัคนาราศีเมษโดยเฉพาะเรื่องดังต่อไปนี้ เรื่องที่หนึ่งชาวลัคนาราศีเมษคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีจากทางไกลค่ะ ในช่วงกลางเดือนสิงหาคมเป็นต้นไป ไม่ว่าชาวลัคนาราศีเมษจะติดต่อเจรจาพูดคุยกับบุคคลที่อยู่ทางไกล คนคนนั้นอาจจะเป็นญาติพี่น้องเป็นลูกค้าเป็น connection เป็นเพื่อนฝูงที่อยู่ห่างไกลล้วนแล้วแต่จะมีความสำเร็จและความราบรื่นค่ะถ้าคุณมีความจำเป็นที่จะต้องขอความช่วยเหลือจากใครบางคนนึกถึงคนที่ไกลก็ไม่เสียหายอะไรนะคะ เขาเหล่านั้นจะกลับมามีบทบาทร่วมกันกับคุณ หรือข้องเกี่ยวกับคุณในแง่มุมใดแง่มุมหนึ่งซึ่งจะส่งผลดีต่อชาวลัคนาราศีเมษเป็นอย่างมากคนที่อยู่ทางไกลจะเข้ามาช่วย support สนับสนุนแม้แต่ในช่วงที่คุณเจอกับปัญหามีความติดขัดอาจจะต้องการคำแนะนำคำปรึกษาหรือต้องการที่พึ่งทางใจหรือแม้แต่เดือดร้อนติดขัดในเรื่องของการเงินหรือการงานก็ล้วนแล้วแต่จะได้รับอิทธิพลดีๆจากคนที่อยู่ทางไกลตรงนี้ค่ะจะส่งผลดีต่อดวงชะตาของคุณเป็นอย่างมากในข้อนี้นะคะก็จะรวมไปถึงการมีโชคมีลาภจากการเดินทางด้วยสำหรับชาวลัคนาราศีเมษท่านใดนะคะที่ไม่ได้มีญาติพี่น้องไม่ได้มี connection ที่อยู่ทางไกล ก็อาจจะเป็นไปได้ที่คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางไม่ว่าจะเป็นการเดินทางท่องเที่ยวพักผ่อนการเดินทางเพื่อไปทำธุระปะปังต่างๆชาวลัคนาราศีเมษมักจะได้ความโชคดีมักจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในระหว่างการเดินทางค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษก็ลองสังเกตสังการตัวเองดูนะคะว่าถ้าหากคุณได้เดินทางในระยะตั้งแต่กลางเดือนสิงหาคมเป็นต้นไปจะมีความโชคดีใดบ้างที่ก่อเกิดแก่ตัวคุณ หรือถ้าคุณไม่ได้เดินทางคุณอาจจะได้รับข่าวดีบางอย่างจากทางไกลการติดต่อเรื่องเรียนเรื่องงานเรื่องเงินกับทางไกลมีเกณฑ์สำเร็จ บางคนอาจจะได้เดินทางไปต่างประเทศหรือบางคนก็เป็นลักษณะของการไปต่างจังหวัด บางคนก็มีเกณฑ์ทำธุรกิจร่วมกันกับคนที่อยู่ทางไกลหรือต้องไปดูงานทางไกลเป็นต้นค่ะ ข้อที่สอง สิ่งที่ถือว่าเป็นข่าวดีข่าวใหญ่ของชาวลัคนาราศีเมษนั่นก็คือ สิ่งที่ท่านหวังสิ่งที่ท่านรอคอยสิ่งที่ท่านพึงปรารถนามีเกณฑ์ที่จะสำเร็จดั่งใจนึกค่ะ ถ้าเป็นในด้านการเงินนะคะชาวลัคนาราศีเมษก็มีเกณฑ์ได้เงินก้อนไม่ว่าจะเป็นเงินจากการทำงานได้เงินจากการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคหรือได้เงินจากการขายที่ขายทางค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษท่านใดที่ประกาศขายที่ทางมานานแล้วแต่ยังไม่มีคนเข้ามาสนใจอย่างจริงจังเพียงแต่มีคนเข้ามาสอบถามถามไถ่ถามราคาแต่ก็ยังไม่ได้มาเซ็นสัญญาหรือมาตกลงปลงใจที่จะซื้อ ในระยะนี้นะคะสิ่งที่คุณรอคอยอยากให้ขายได้หรือปิดการขายได้มันมีโอกาสที่จะสำเร็จและเกิดขึ้นได้จริงค่ะหรือไม่เช่นนั้นสัญญาณดีๆก็จะเริ่มมีเกิดขึ้นความชัดเจนในแง่มุมของการขายที่ขายทางก็จะชัดเจนมากขึ้น ชาวลัคนาราศีเมษท่านใดที่เป็นพนักงานนะคะซึ่งคุณอาจจะทำงานเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์อย่างเช่นเป็นพนักงานขายบ้านขายที่เป็นนายหน้าตัวกลางตัวแทนหรือเป็นพนักงานขายรถ ตรงนี้นะคะจะเป็นจังหวะที่คุณจะได้ยอดคอมมิชชั่นหรือสามารถทำยอดให้กับบริษัทได้สร้างความภาคภูมิใจสร้างความสำเร็จให้กับชาวลัคนาราศีเมษเป็นอย่างมาก และสำหรับชาวเมษท่านใดที่เป็นเจ้าของธุรกิจกิจการนะคะก็เป็นช่วงที่ยอดขายของคุณนั้นทะลุเป้า หรือถ้าไม่ถึงขั้นว่าทะลุเป้าก็มีเกณฑ์ที่ใกล้เคียงกับยอดหรือเป้าที่คุณตั้งใจไว้ค่ะ ถ้าเป็นในแง่มุมของการทำงานชาวลัคนาราศีเมษหากมีเกณฑ์ติดขัดเรื่องการงานคุณมักจะได้รับความเมตตาเอ็นดูจากผู้หลักผู้ใหญ่ โดยมากแล้วโฉลกของชาวลัคนาราศีเมษมักจะมีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำจุนค่ะโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่เพศหญิง ซึ่งชาวเมษลองสังเกตดูนะคะว่าถ้าหากคุณมีปัญหามีความเดือดร้อนคนที่จะช่วยเหลือคุณเป็นคนกลุ่มแรกๆมักจะเป็นเพศหญิงค่ะ เพราะฉะนั้นการวางเนื้อวางตัวการปฏิบัติเนื้อปฏิบัติตัวของชาวเมษต้องเป็นไปอย่างอ่อนน้อมถ่อมตนอย่าอีโก้สูงอย่าแสดงความมั่นอกมั่นใจในตัวเองมากจนเกินไปมันอาจจะเป็นภัยต่อตัวคุณค่ะ และชาวลัคนาราศีเมษอาจจะได้รับมอบหมายงานสำคัญสำคัญบางอย่าง ซึ่งผู้หลักผู้ใหญ่เขายื่นโอกาสหรือมอบโอกาสดีๆให้กับคุณก็เป็นไปได้ ประการที่สามสิ่งที่ถือว่าเป็นข่าวใหญ่เป็นโชคใหญ่ของชาวลัคนาราศีเมษตั้งแต่ช่วงกลางเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปนั่นก็คือ ชาวลัคนาราศีเมษท่านใดที่มีอาการป่วยไข้ไม่สบาย หรือมีอาการป่วยเรื้อรังไม่ขาดหายส่งผลทำให้คุณมีความกังวลใจเกิดความรำคาญใจในแง่มุมของสุขภาพระยะนี้ก็จะมีเกณฑ์ขยับดีขึ้น ชาวลัคนาราศีเมษท่านใดที่ป่วยแบบสามวันดีสี่วันไข้ออดออดแอดแอดก็จะเริ่มมีความเบาบางทุเลาลง และสำหรับชาวลัคนาราศีเมษท่านที่มีโรคประจำตัวก็มีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับหมอดีหมอเก่งได้รับการวินิจฉัยที่ถูกต้องและแม่นยำมากยิ่งขึ้น ชาวลัคนาราศีเมษคะบางครั้งคุณอาจจะเป็นคนที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีอยู่แล้วไม่ได้มีโรคประจำตัวไม่ได้ป่วยไข้ไม่ได้ออดออดแอดแอดแต่อย่างใด คุณก็อย่าชะล่าใจไปนะคะคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวไม่ว่าจะเป็นคู่ครองคนรักพ่อแม่หรือลูกหลานอาจจะมีเกณฑ์ป่วยไข้ไม่สบายอย่างที่สมัยได้กล่าวมาก็ได้เพราะฉะนั้นอย่าละเลยในประเด็นของสุขภาพนะคะ นอกจากนั้นมันก็รวมไปถึงเรื่องของอุบัติเหตุการใช้รถใช้ถนนไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานยนต์หรือรถยนต์รวมไปถึงการปั่นจักรยานออกกำลังกายต่างๆก็ต้องระมัดระวังอุบัติเหตุอุบัติภัยเรื่องที่คาดไม่ถึงนึกไม่ถึงที่จะเข้ามากระทบต่อตัวคุณด้วยเช่นกันค่ะ ดังนั้นในประการที่สามนี้นะคะก็อยากจะเป็นลักษณะของการเตือนชาวลัคนาราศีเมษว่าไม่ให้ประมาทแต่สำหรับท่านใดที่ป่วยไข้ไม่สบายความโชคดีของคุณนั่นก็คือจะมีเกณฑ์ฟื้นตัวจะมีเกณฑ์ได้รับการวินิจฉัยที่ถูกต้องและแม่นยำโฉลกของคุณจะได้เจอกับหมอที่ดีและเก่งนั่นเองค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะก็ถือว่าเป็นข่าวใหญ่ของชาวลัคนาราศีเมษในกลางเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป ชาวลัคนาราศีเมษควรที่จะเสริมบุญเสริมบารมีเสริมความแข็งแกร่งให้กับดวงชะตาด้วยการทำบุญทำทานด้วยการสวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำนะคะสิ่งดีๆเหล่านี้จะเป็นการเสริมสิริมงคลให้กับตัวคุณเองค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะถือเป็นคลิปพิเศษเราจะมาพูดถึงข่าวใหญ่ของแต่ละลัคนาราศีที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยเฉพาะตั้งแต่ช่วงกลางเดือนสิงหาคมเป็นต้นไปนะคะข่าวใหญ่หรือว่าความโชคดีใหญ่ในเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของแต่ละลัคนาราศีนั้นล้วนแล้วแต่จะได้รับอิทธิพลมาจากดาวใหญ่ถึงสี่ดวงด้วยกันค่ะประกอบไปด้วยดาวพระอาทิตย์ดาวพระอังคารดาวพระศุกร์และดาวพระเกตุที่โคจรมาเอื้อประโยชน์ให้กับแต่ละลัคนาราศีเรามาเช็คกันได้ในคลิปวิดีโอนี้ค่ะว่าข่าวใหญ่หรือว่าโชคใหญ่ของแต่ละลัคนาราศีนั้นจะมีด้านใดบ้าง คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะ ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นได้รับอิทธิพลดีๆจากดาวพระพฤหัสที่สถิตอยู่ที่ราศีพฤษภสถิตทับลัคนาราศีเกิดของคุณค่ะส่งผลทำให้ชาวพฤษภนั้นมีความโชคดีได้โชคได้ลาภก้อนใหญ่ก้อนโต มีเกณฑ์ที่จะได้เงินได้ทองโดยเฉพาะความโชคดีนี้จะเกิดตั้งแต่ช่วงกลางเดือนสิงหาคมเป็นต้นไปนะคะ จากการโคจรของดวงดาวหลายดวงที่ทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภได้ยกระดับชีวิตของตัวเองนั้นจะส่งผลอย่างโดดเด่นค่ะซึ่งทำให้คุณได้รับอิทธิพลดีๆอย่างผิดหูผิดตาอย่างที่สมัยได้ยกตัวอย่างไปนะคะว่าดาวแต่ละดวงนั้นก็จะเอื้อประโยชน์ดีๆให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภ โดยเฉพาะเรื่องราวดังต่อไปนี้ เรื่องที่หนึ่งสิ่งที่ถือว่าเป็นข่าวใหญ่เป็นโชคใหญ่ของชาวลัคนาราศีพฤษภตั้งแต่ช่วงกลางเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปนั่นก็คือ ชาวลัคนาราศีพฤษภท่านใดที่มีอาการป่วยไข้ไม่สบายหรือมีอาการป่วยเรื้อรังไม่ขาดหายส่งผลทำให้คุณมีความวิตกความกังวลใจเกิดความรำคาญในแง่มุมของสุขภาพระยะนี้นะคะก็จะมีเกณฑ์ขยับดีขึ้นชาวลัคนาราศีพฤษภท่านใดที่ป่วยแบบสามวันดีสี่วันไข้ออดออดแอดแอดก็จะเริ่มมีความเบาบางทุเลาลงและสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภท่านใดที่มีโรคประจำตัวก็มีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับหมอดีหมอเก่งได้รับการวินิจฉัยที่ถูกต้องแม่นยำมากยิ่งขึ้นส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นมีความหวังหรือว่ามีกำลังใจในตัวเองมากยิ่งขึ้นค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะชาวพฤษภท่านที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีอยู่แล้ว ไม่ได้มีโรคประจำตัวไม่ได้ป่วยไข้ออดๆแอดแอดแต่คุณก็ไม่ควรที่จะชะล่าใจไปนะคะถ้าไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวคุณอาจจะเกิดขึ้นกับคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวไม่ว่าจะเป็นคู่ครองคนรักพ่อแม่หรือลูกหลานของคุณก็อาจจะมีเกณฑ์ป่วยไข้ไม่สบายอย่างที่สมัยได้กล่าวมาก็ได้เพราะฉะนั้นอย่าละเลยในประเด็นของสุขภาพนะคะ นอกจากนั้นก็ยังหมายรวมไปถึงเรื่องของอุบัติเหตุการใช้รถใช้ถนนไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานยนต์หรือรถยนต์รวมไปถึงการปั่นจักรยานออกกำลังกายต่างๆด้วยก็ต้องระมัดระวังอุบัติเหตุอุบัติภัยเรื่องที่คาดไม่ถึงนึกไม่ถึงที่จะเข้ามากระทบต่อตัวคุณด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ในข้อที่หนึ่งนี้นะคะก็อยากจะเป็นลักษณะของการเตือนชาวลัคนาราศีพฤษภว่าไม่ควรที่จะประมาทแต่สำหรับท่านใดที่ป่วยไข้ไม่สบายความโชคดีของคุณนั่นก็คือมีเกณฑ์ที่จะฟื้นตัวมีเกณฑ์ที่จะได้รับการวินิจฉัยที่ถูกต้องและแม่นยำโฉลกของคุณจะได้เจอกับหมอที่ดีและเก่งนั่นเอง เรื่องที่สองเรื่องที่ถือว่าเป็นข่าวใหญ่โชคใหญ่ของชาวลัคนาราศีพฤษภนั่นก็คือ เส้นทางการทำงานของคุณจะมีความราบรื่นมากยิ่งขึ้นค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภท่านใดที่เมื่อก่อนอาจจะรู้สึกว่ามันมีความมืดมนไม่มีแสงสว่างหรือบางคนอาจจะตกงานกระทันหันมีเกณฑ์ที่จะต้องเปลี่ยนหรือโยกย้ายกระทันหันจนทำให้คุณไม่ได้รู้สึกพึงพอใจ โดยเฉพาะคนที่ทำมาค้าขายนะคะที่รู้สึกว่าการค้าขายมันซบเซาเศรษฐกิจไม่ดีค้าขายไม่คล่องหมุนเงินไม่ทันซื้อของมาสต็อกก็ยังต้องค้างสต็อกไว้แบบนั้นกระจายสินค้าหรือระบายสินค้าไม่ได้ต่างๆนานาค่ะ ปัญหาค่อนข้างที่จะหลากหลายสำหรับคนค้าขายหรือคนที่ทำธุรกิจ และปัญหาสำหรับคนที่ทำงานประจำไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัท ข้าราชการรัฐวิสาหกิจต่างๆก็อาจจะมีคนคอยจับผิดหรือเพ่งเล็งไม่เช่นนั้นก็อาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับคนในที่ทำงานใครอยู่ในสายงานของการขายเป็นเซลล์เป็นพนักงานขายก็อาจจะทำเป้าทำยอดให้กับหน่วยงานหรือองค์กรของคุณไม่ได้ ในระยะนี้อย่างที่สมัยได้บอกไปนะคะว่าจากเดิมที่เคยมีปัญหาเกี่ยวกับด้านการทำงานตั้งแต่ช่วงกลางเดือนสิงหาคมเป็นต้นไปจะค่อยๆคลี่คลายและดีมากยิ่งขึ้นมีหนทางมีความราบรื่นมากขึ้นแสงสว่างอยู่ที่ปลายอุโมงค์ค่ะสัญญาณดีๆเริ่มก่อเกิดชาวลัคนาราศีพฤษภท่านใดที่มีพื้นดวงชะตาที่ดีก็จะยิ่งได้พลังทวีคูณ เส้นทางที่ดีของการทำงานนี้นะคะ จะส่งเสริมต่อตัวคุณเป็นอย่างมาก และไม่แค่ส่งเสริมในแง่มุมของการงานเท่านั้น ยังส่งเสริมในแง่มุมของการเงินการทองด้วย ดังนั้นชาวลัคนาราศีพฤษภคะ จากที่ผู้หลักผู้ใหญ่เขามองไม่เห็นความสามารถหรือมองไม่เห็นศักยภาพในตัวคุณ ระยะนี้ผู้หลักผู้ใหญ่จะส่งเสริมคุณมากขึ้น ให้โอกาสมอบหมายสำคัญสำคัญ มอบโปรเจกต์สำคัญสำคัญให้กับคุณค่ะ เพราะฉะนั้นพยายามทำโอกาสที่คุณได้รับมาให้ดีที่สุดนะคะ พยายามแทรกไอเดียหรือความคิดเข้าไปในงานที่คุณกำลังจะทำด้วย จะส่งผลทำให้งานของคุณเป็นที่โดดเด่นและน่าจดจำมากยิ่งขึ้น สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภท่านใดที่รอคอยการสัมภาษณ์ รอคอยการเซ็นสัญญาว่าจ้างหรือรอการอนุมัติ การเซ็นเอกสารต่างๆนานาให้งานของคุณ มีความคืบหน้ามีความรุดหน้า ในจังหวะกลางเดือนสิงหาคมเป็นต้นไปก็จะมีสัญญาณดีๆค่ะ คนที่เคยตกงานไปสมัครงานก็จะถูกเรียกสัมภาษณ์ คนที่ไปสัมภาษณ์แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้เซ็นสัญญาจ้างงาน หรือถ้าคุณไปตกลงดีลงานอะไรไว้ก็อาจจะมีการอนุมัติได้รับลายเซ็นจากคนใหญ่คนโตประมาณนี้เป็นต้นค่ะ เรื่องที่สาม สิ่งที่ถือว่าเป็นโชคใหญ่ข่าวใหญ่ของชาวลัคนาราศีพฤษภในระยะนี้นั่นก็คือ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้โชคได้ลาภจากสิ่งที่อยู่รอบข้าง สิ่งที่อยู่รอบตัวค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภท่านใดที่ชื่นชอบในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะคะ คุณลองดูได้นะคะ ตัวเลขใดที่เกี่ยวข้องกับหลักทรัพย์ที่ทาง บ้านรถที่ดินไม่ว่าจะเป็นเลขทะเบียนรถ เลขทะเบียนบ้าน เลขที่สำนักงาน เลขที่ออฟฟิศ หรือสถานที่ที่คุณไปท่องเที่ยวพักผ่อนแล้วคุณต้องนอนค้างอ้างแรม นำตัวเลขที่อยู่รอบข้างรอบกายของคุณมาเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้ค่ะ และนอกจากตัวเลขเหล่านั้นแล้วนะคะ ก็มีเกณฑ์เป็นไปได้ที่คุณจะได้โชคลาภจากคนใกล้ตัว คนในครอบครัว อย่างเช่น ผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะหยิบฉลากให้ หรือตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่ วันเดือนปีเกิดอายุของท่าน หรือวันเดือนปีเกิดของบุตรบริวาร อาจจะนำโชคนำลาภมาสู่ตัวท่านก็เป็นไปได้นะคะ ซึ่งคำว่าโชคลาภจากสิ่งรอบข้างรอบตัวตรงนี้โดยมาก มันจะเป็นการได้มาจากความบังเอิญ ไม่ใช่ว่าได้มาจากการตั้งใจมากจนเกินไปนะคะ ถ้าคุณเพ่งเล็งและตั้งใจอยากจะคว้าโชคลาภนั้นมาครอบครอง มันมักจะพลาดหรือชวดค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นลักษณะของการได้มาโดยง่าย ได้มาโดยบังเอิญ โดยที่เราคาดไม่ถึงนึกไม่ถึง หรือเราไม่คิดว่าเราจะได้มันด้วยซ้ำ มักจะเป็นในลักษณะนี้อยู่เสมอ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะก็ถือว่าเป็นข่าวใหญ่เป็นข่าวดีของชาวลัคนาราศีพฤษภในช่วงกลางเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภคะอยากจะแนะนำให้คุณทำบุญเสริมบุญบารมีเสริมความแข็งแกร่งให้กับดวงชะตาด้วยการทำบุญทำทานด้วยการสวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำสิ่งดีๆเหล่านี้จะเป็นการเสริมสิริมงคลให้กับตัวคุณเองนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะถือเป็นคลิปพิเศษเราจะมาพูดถึงข่าวใหญ่ของแต่ละลัคนาราศีที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยเฉพาะตั้งแต่ช่วงกลางเดือนสิงหาคมเป็นต้นไปนะคะข่าวใหญ่หรือว่าความโชคดีใหญ่ในเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของแต่ละลัคนาราศีนั้นล้วนแล้วแต่จะได้รับอิทธิพลมาจากดาวใหญ่ถึงสี่ดวงด้วยกันค่ะประกอบไปด้วยดาวพระอาทิตย์ดาวพระอังคารดาวพระศุกร์และดาวพระเกตุที่โคจรมาเอื้อประโยชน์ให้กับแต่ละลัคนาราศีเรามาเช็คกันได้ในคลิปวิดีโอนี้ค่ะว่าข่าวใหญ่หรือว่าโชคใหญ่ของแต่ละลัคนาราศีนั้นจะมีด้านใดบ้าง คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะ ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นได้รับอิทธิพลดีๆจากดาวพระพฤหัสที่สถิตอยู่ที่ราศีพฤษภจะส่งผลทำให้ชาวมิถุนมีความโชคดีได้โชคได้ลาภก้อนใหญ่ก้อนโต มีเกณฑ์ที่จะได้เงินได้ทอง โดยเฉพาะความโชคดีนี้จะเริ่มตั้งแต่ช่วงกลางเดือนสิงหาคมเป็นต้นไปนะคะ จากการโคจรของดวงดาวหลายดวงจะทำให้ชาวลัคนาราศีมิถุนได้ยกระดับชีวิตของตัวคุณเองค่ะมีความโดดเด่นอย่างผิดหูผิดตาซึ่งอิทธิพลของดวงดาวที่สมัยได้พูดถึงก่อนหน้านี้ที่จะเอื้อประโยชน์ดีๆให้กับชาวลัคนาราศีมิถุน เรื่องที่ถือว่าเป็นข่าวดีข่าวใหญ่ของตัวคุณมีดังต่อไปนี้ ประการที่หนึ่งชาวลัคนาราศีมิถุนคะ ท่านใดที่กำลังอยู่ในวัยทำงานหรืออยู่ในวัยเรียนวัยศึกษา เส้นทางการทำงานของคุณจะมีความราบรื่นมากยิ่งขึ้น จากที่เมื่อก่อนคุณอาจจะรู้สึกว่ามันมีความมืดมน ไม่มีแสงสว่าง ใครที่เป็นคนทำมาค้าขายจะรู้สึกเลยนะคะว่าการค้าการขายมันซบเซา เศรษฐกิจไม่ดี ค้าขายไม่คล่อง หมุนเงินไม่ทัน ซื้อของมาสต็อกก็ยังต้องค้างสต็อกไว้แบบนั้น กระจายสินค้าหรือระบายสินค้าไม่ได้ต่างๆนานานะคะ ปัญหาค่อนข้างที่จะหลากหลายทีเดียวสำหรับคนที่ค้าขายหรือทำธุรกิจ และปัญหาสำหรับคนที่ทำงานประจำ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัท ข้าราชการ รัฐวิสาหกิจต่างๆ ก็อาจจะมีคนเข้ามาคอยจับผิดเพ่งเล็ง หรือมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับคนที่อยู่ในที่ทำงานเดียวกันกับคุณก็ได้ ส่วนใครที่เป็นพนักงานขายเป็นเซลล์ต้องทำยอดทำเป้า ก็อาจจะมีเกณฑ์ที่ทำไม่ถึงเป้าที่องค์กรหรือหน่วยงานที่เขากำหนดไว้ ในระยะนี้นะคะ อย่างที่สมัยได้บอกไปว่า จากเดิมที่เคยมีปัญหาเกี่ยวกับด้านการทำงาน ตั้งแต่ช่วงกลางเดือนสิงหาคมต่อแต่นี้ไป การทำงานของคุณจะมีความราบรื่นมากยิ่งขึ้น จะมีแสงสว่างอยู่ปลายอุโมงค์ค่ะ สัญญาณดีๆจะเริ่มมีเกิดขึ้น ยิ่งชาวลัคนาราศีมิถุนท่านใด ที่มีพื้นฐานดวงชะตาที่ดี ก็จะยิ่งได้พลังทวีคูณ ระยะนี้เส้นทางที่ดีของการทำงานก็จะส่งเสริมต่อตัวคุณในแง่มุมของการเงินด้วยนะคะ ชาวลัคนาราศีมิถุน อาจจะมีเกณฑ์ที่ผู้หลักผู้ใหญ่เขาเกื้อกูลสนับสนุนคุณมากขึ้นก็ได้ ซึ่งจะส่งผลในแง่มุมของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือเงินเดือนที่คุณได้รับจะสูงขึ้น เมื่องานดีแล้วเงินก็ดีตาม เป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีมิถุนจะลืมตาอ้าปากได้ ซึ่งถือว่าสัญญาณดีๆอย่างนี้ มันไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณแค่เฉพาะในเดือนสิงหาคมนี้เท่านั้นนะคะ ก็จะเกิดขึ้นกับคุณตั้งแต่เดือนสิงหาคมนี้เป็นต้นไปเลยทีเดียว สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนท่านใดที่รอคอยการสัมภาษณ์งาน รอคอยการเซ็นสัญญาว่าจ้างงาน หรือรอคอยการเซ็นอนุมัติ การเซ็นเอกสารต่างๆนานา ให้งานของคุณมีความคืบหน้ารุดหน้าไปได้ในจังหวะเดือนสิงหาคมเป็นต้นไปนี้นะคะ ก็จะมีข่าวดี มีสัญญาณดีๆเข้ามา คนที่เคยตกงานไปสมัครงาน ก็มีเกณฑ์ถูกเรียกไปสัมภาษณ์ คนที่เรียกไปสัมภาษณ์แล้วก็มีเกณฑ์ที่บริษัทใดบริษัทหนึ่ง หรือหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งเขาจะเรียกคุณไปเซ็นสัญญาว่าจ้างงานค่ะ หรือชาวลัคนาราศีมิถุนต้องการให้โครงการแบบแผนหรือโปรเจกต์ของคุณเดินหน้าคุณรอการอนุมัติ รอลายเซ็นจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือคนใหญ่คนโต ระยะนี้ก็มีแนวโน้มนะคะ ว่าคุณจะได้รับลายเซ็นนั้น สิ่งที่สอง ประการที่สองที่ถือว่าเป็นโชคใหญ่โชคดีของชาวลัคนาราศีมิถุนนั่นก็คือ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภจากสิ่งที่อยู่รอบข้างสิ่งที่อยู่รอบตัวค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนท่านที่ชื่นชอบในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะคะ คุณลองดูได้นะคะ ตัวเลขใดที่เกี่ยวข้องกับหลักทรัพย์ที่ทางบ้านรถที่ดิน ไม่ว่าจะเป็นทะเบียนบ้านทะเบียนรถ เลขที่สำนักงาน เลขที่ออฟฟิศ สถานที่คุณไปท่องเที่ยวพักผ่อน แล้วคุณต้องนอนค้างอ้างแรม นำตัวเลขเหล่านั้นมาเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้ค่ะ นอกจากตัวเลขเหล่านั้นแล้วนะคะ ก็มีเกณฑ์เป็นไปได้ที่คุณจะได้โชคได้ลาภจากคนใกล้ตัว ได้ลูกหลานคอยอุปถัมภ์ค้ำจุน ได้ลูกหลานที่คอยหยิบฉลากให้ หรือบอกใบ้อะไรบางอย่าง รวมไปถึงชาวลัคนาราศีมิถุนอาจจะได้รับการสนับสนุนค้ำจุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นที่รักใคร่เป็นที่เมตตาต่อผู้คนที่พบเห็นด้วย ชาวลัคนาราศีมิถุนคะ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณพ่อคุณแม่บุพการีของคุณ วันเดือนปีเกิดอายุของท่าน ก็สามารถที่จะนำมาได้เช่นกันค่ะ ซึ่งคำว่าโชคลาภจากสิ่งรอบข้างรอบตัวตรงนี้ โดยมากมักจะเป็นการได้มาจากความบังเอิญ ไม่ได้ตั้งใจมากจนเกินไปนะคะ แต่ถ้าคุณเพ่งเล็งและตั้งใจอยากจะคว้าโชคคว้าลาภมาครอบครอง มันก็จะกลายเป็นพลาดหรือชวดค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่จะได้มาจากความบังเอิญ เป็นเรื่องที่เราคาดไม่ถึงนึกไม่ถึง และเราไม่คิดว่าจะได้มาด้วยซ้ำ มักจะเป็นลักษณะนี้อยู่เสมอ ชาวลัคนาราศีมิถุนหากตัวคุณไม่ได้รับโชคลาภจากสิ่งรอบข้างรอบตัว ก็ลองพิจารณาดูที่คนใกล้ชิดของคุณนะคะว่า คนที่อยู่ภายในบ้านเดียวกันอยู่ในครอบครัวเดียวกัน เป็นคู่ภรรยาคู่สามีหรือมีบุตรหลาน เขาอาจจะมีข่าวดีเกิดขึ้นกับตัวเขา มีโชคลาภใหญ่เกิดขึ้นกับตัวเขา แล้วตัวคุณก็พลอยได้รับอานิสงส์ตรงนั้นไปด้วย ลักษณะนี้ก็เกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันค่ะ เรื่องที่สาม สิ่งที่ถือว่าเป็นข่าวดีข่าวใหญ่ของชาวลัคนาราศีมิถุนนั่นก็คือ ปัญหาที่เกิดขึ้นที่เคยทำให้คุณมีความอึดอัดใจ มีความทุกข์ใจ มันจะค่อยๆผ่อนคลายเบาบางลง ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิต ปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน หรือเป็นปัญหาทางด้านการงาน ปัญหาทางด้านการเงิน หรือปัญหาทางด้านสุขภาพ คุณรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณติดติดขัดขัดนะคะ มันไม่ค่อยได้คลี่คลายหรือเบาบางลงค่ะ แต่ละคนก็ล้วนแล้วแต่จะเจอปัญหาด้วยกันทั้งสิ้น มันขึ้นอยู่กับว่าแต่ละบ้านจะมีวิธีการรับมืออย่างไร แต่สมัยก็ต้องขอบอกไว้เลยนะคะว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นแม้ว่าจะเป็นคนในครอบครัวเครือญาติหรือเป็นคนที่ลงทุนร่วมหุ้นกับคุณก็ตาม ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนจะหาทางออกทางแก้ได้อย่างคาดไม่ถึง มันอาจจะมีเหตุการณ์หรือเรื่องราวบางอย่างที่ทำให้ชาวมิถุนได้มีความโล่งโปร่งใจ อาจจะมีคนที่สามไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูงที่ทำให้คุณและคู่กรณีได้กลับมาคืนดีกันทำให้แต่ละฝ่ายได้เข้าเจได้เข้าใจเจตนาของกันและกันได้รับรู้ถึงความรู้สึกของกันและกันมากยิ่งขึ้นค่ะดังนั้นการพูดคุยการเจรจาถือว่าเป็นประเด็นที่สำคัญอย่างมากต่อแต่ละลัคนาราศีเลยก็ว่าได้ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะก็ถือว่าเป็นข่าวใหญ่เป็นข่าวเด่นของชาวลัคนาราศีมิถุนในช่วงกลางเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปค่ะชาวลัคนาราศีมิถุนควรที่จะเสริมบุญเสริมบารมีเสริมความแข็งแกร่งให้กับดวงชะตาด้วยการทำบุญทำทานด้วยการสวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำนะคะสิ่งดีๆเหล่านี้จะเป็นการเสริมสิริมงคลให้กับตัวคุณเองเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ